หมูยอเฮียป๊อก อื้อหือว้าว อร่อยมาก แล้วก็ข้างในมีพริกก็เยอะนะครับทุกคนกัดที่ไหนก็เจอพริกเผ็ดด้วยแบบหอมด้วยแบบนุ่มนิ่ม อร่อยมากอ่ะนี่พูดจริงอร่อยมากหมูยอที่ผมกินอยู่ก็คือของเฮียปกนะครับผมชอบยี่ห้อนี้เพราะว่าเนื้อสัตว์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันหมู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เครื่องปรุง สิบเปอร์เซ็นต์ ดูนี่ดิทุกคนไม่ใส่แป้งอ่ะก็เนื้อดึงดังแบบนี้ อร่อยไหม
อร่อย อืม
แล้วก็รสชาติก็เข้มข้นก็เลยกินกับข้าวสวยก็ได้นะจริงๆ อืมดึงดังแค่ไหนทุกคน เนี่ยมีที่ไหนก็เจอพริกแต่ว่าไม่เผ็ดมากนะครับทุกคนเผ็ดแบบกำลังดี อ๋อ มันไม่จืดด้วยกินเปล่าๆก็อร่อย อื้อหือ